นี่คือ LG OLED evo AI C5 รุ่นนี้แหละครับคือแชมเปี้ยนขายดีที่สุดตลอดกาลครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ได้ฤกษ์เปิดตัวสักทีนะครับสำหรับ LG OLED TV รุ่นใหม่ปี 2025 นี่ แล้วผมขอรีวิวเปิดหัวด้วยซีรีส์ยอดฮิตอย่าง C Series เลยครับ ครั้งนี้เนี่ยเดินทางมาถึงรุ่น C5 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตัวอักษร C เนี่ย LG เขาบอกว่ามันย่อมาจากคำว่า Champion ครับ เพราะหลักๆนะครับคือตัว C Series เนี่ยมันคือรุ่น Best Seller ขายดีที่สุดตลอดกาลนะครับ แล้วก็นำพาให้ LG OLED TV เนี่ยครองบัลลังก์อันดับหนึ่งด้านยอดขายของตลาด OLED ถึง 12 ปีซ้อนด้วยกัน โอ้โห เห็นไหมปุ๊บปั๊บ 12 ปีแล้วกับเทคโนโลยี OLED ครับ ซึ่ง C5 เนี่ยเขามีทั้งหมด 6 ขนาดด้วยกันนะ ตั้งแต่เล็กยันโตเลยนี่ อย่างพวกไซส์เล็กเนี่ยใช้เป็นจอคอมได้นะครับ 42 นิ้ว 48 นิ้ว ไซส์ใหญ่มาตรฐานเนี่ยเขาก็จะมี 55 นิ้ว 65 นิ้ว แล้วก็ 77 นิ้ว ส่วนยักษ์ใหญ่จัมโบ้นะครับ Theater Size เขาก็มี 83 นิ้ว ตัวนี้ที่ผมได้มารีวิวนี่แหละครับ ดีไซน์ยังดูหล่อเรียบหรูเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะด้านข้างนี่มาดูกันเห็นไหม Ultra Slim บางเฉียบมาก ๆ เลย ส่วนพอร์ตช่องต่อที่ด้านหลังเนี่ยเขาให้ HDMI เวอร์ชัน2.1 นะครับ มาถึง 4 ช่องนี่รองรับ 4K 144 Hz ทั้ง 4 ช่องเลยด้วย ส่วนพอร์ตอื่นๆเนี่ยก็มีพอร์ตสายแลนนะครับ Optical USB Antenna และเขาก็ให้ Wi-Fi 6 มาเลยด้วยครับ ส่วนรีโมทคอนโทรลเนี่ยก็ยังเป็นตัว Magic Remote นะ ใช้งานง่ายนะครับเนี่ยเป็น Air Mouse ลูกศร cursor เลื่อนได้ตามอิสระแบบนี้ แล้วก็จุดที่อัปเดตเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มนะครับโลโก้สัญลักษณ์ AI เข้ามาแทนที่นะฮะสัญลักษณ์ไมโครโฟนเดิมเห็นไหมก็จะเป็นรูปโลโก้ Infinity ติดกันแบบนี้ นอกจากสั่งงานด้วยเสียงแบบเดิมได้แล้วนะครับ ก็ยัง access เข้าสู่ฟีเจอร์ AI ต่างๆของ LG ได้ด้วยนะ มาดูเรื่องภาพของเจ้า C5 กันบ้างครับ ก็จัดว่าอัปเกรดมาจากรุ่นปีที่แล้วอย่าง C4 เนี่ยประมาณ 1 ขยักเลยนะ มาดูทีละจุดกัน อย่างแรกเนี่ยคือชิปประมวลผลครับ ตัวเนี้ยใช้เป็น Alpha 9 AI Processor Generation ที่ 8 นะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยอ่ะผมลองกดปิดให้ดูปุ๊บแบบนี้เห็นไหมเป็นจอดำเงา glossy black นะครับ ซึ่งข้อดีเนี่ยคือมันจะให้ภาพที่มีมิติแล้วก็ดูลุ่มลึกด้วย สีดำเนี่ยดำสนิทเลย แล้วก็รวมถึงนะครับ เนื้อจอ panel ของเขาเอง เป็นตัว OLED evo ซึ่งเขาจะมีศัพท์กำกับว่า brightness booster ให้ความสว่างสูงเป็นพิเศษกว่าพวก OLED ธรรมดาโดยทั่วไป ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะฮะเป็นครั้งแรกเลยที่ C Series เนี่ยทำระดับความสว่างสูงสุดได้เกิน 1,000 nit ครับ อย่างตัวเนี้ยที่เราวัดออกมาได้อยู่ที่ 1,002 nit นะครับ ถ้าเป็น C4 เดิมเนี่ยจะอยู่ราวๆสัก 800 กว่า nit เท่านั้น เห็นไหมมีขยักการอัปเกรดนะความสว่างขึ้นมาด้วย แล้วก็รวมถึงขอบเขตสีนะครับทำได้กว้างอยู่ที่ 99.4% ของมาตรฐานโรงหนัง DCI P3 เห็นไหมค่าแสงสีนะครับมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับแบบหนึ่งขยักเลย พวกเนี้ยมันช่วยขับภาพ HDR ออกมาได้ออกรสออกชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ พวกคอนเทนต์ต้นฉบับแสงสีต่างๆเนี่ยมันก็พลั่งพลูออกมาแบบนี้เลยครับ ด้านโหมดภาพเนี่ยครั้งนี้นะครับเขามีโหมด AI เนี่ยที่จะช่วยปรับแต่งภาพเนี่ยให้เป็นไปตามสไตล์ที่เราชอบได้ด้วย นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ Personalized Picture Wizard กดเข้าไปปุ๊บนี่ตัวทีวีเขาก็จะมีภาพขึ้นมาเป็น choice ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราชอบภาพแบบแนวไหน ยกตัวอย่างเช่นนี่พวกสีสด สีอ่อนนะครับ อุณหภูมิสีติดเย็นติดอุ่น หรือแม้กระทั่งความคมชัด ชอบชัดมากๆ หรือว่า soft ๆหน่อย พอเราทำเสร็จทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันก็จะ gen ออกมานะครับ เป็นสไตล์ภาพที่เราชอบนั่นเองครับ รวมถึงเสียงเนี่ยเขาก็มี AI Sound เนี่ยให้เราเลือกปรับแต่งนะครับให้เป็นสไตล์เสียงนะฮะในแบบฉบับของเราได้เช่นกัน ชอบเบสมากเบสน้อยนะครับอยากจะได้เสียงพุ่งแค่ไหนนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกนะครับแล้วลองฟังปรับได้ตามที่เราต้องการได้เลย ถัดมาเนี่ยให้ดูคอนเทนต์ที่เป็นซีรีส์จริง ๆ กันบ้างนะครับ เรื่อง Mad Unicorn สงครามส่งด่วนกำลังฮอตฮิตเลย จุดที่ผมชอบเนี่ยเห็นไหมต้นฉบับมาเป็น Dolby Vision ตัวทีวีก็รองรับเสียงเนี่ยแม้ว่าเป็นซีรีส์ไทย ก็ให้เสียงเป็น Dolby Atmos มาแล้วนะอ่ะลองกด play ให้ดูก่อนปุ๊บ นี่พี่สันติ โอ้โห นี่กำลังไปส่งของ ยกล้อเลยพี่ โอ้โหพุ่งไปแล้วนะ ทะยานไปเลย โดยถ้าเราดูหนังแล้วก็ซีรีส์แบบเนี้ยอยากจะได้ภาพที่แสงสีถูกต้องนะครับ อย่างที่ผู้ผลิตหนังเนี่ยเขาต้องการสื่อออกมาเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ Thunder Express เนี่ยสงครามส่งด่วนผลิตโดย GDH ผมแนะนำให้ใช้โหมดภาพอย่าง Dolby Vision Filmmaker ในห้องมืดนะ แล้วก็ถ้าเป็นห้องสว่างเนี่ยก็เป็น Dolby Vision Cinema Home ครับ ทั้ง 2 โหมดเนี่ยโทนภาพถูกต้องนะครับ แสงสีกลมกล่อมเหมือนกันนะฮะได้โทนอบอุ่นเหมือนกัน แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติแล้วก็สมจริงด้วยครับ สังเกตได้ง่ายๆนะ ดูจากเสื้อเหลืองของทีมขนส่ง Thunder Express นี่แหละ แล้วก็รวมถึงลิปสติกสีแดงของเสี่ยวหยูนางเอกของเราเห็นไหมมันจะแดงประมาณเบอร์นี่แหละครับ คือแดงสดขึ้นมาแต่ไม่ได้แต่งจนเกินไปนะ ถัดมาเนี่ยเรามาดูหนังแบบ Live Action กันบ้างนะครับ นี่ Paddington in Peru โอ้โหหมีน้อยของเราน่ารักเชียว เนี่ยจุดที่ผมอยากจะให้สังเกตก็คือความดำของจอเนี่ยพอมันดำสนิทปุ๊บ ระดับความสว่างของเขาก็สูงขึ้นด้วย contrast ยิ่งดี พอ contrast ดีเนี่ยจุดที่ได้เปรียบเลยคือถ้าเราดูตัวหมีแพดดิงตันนะครับแล้วก็พวกสมาชิกครอบครัวของเขาเนี่ยตัววัตถุตัวละครเนี่ยมันถูกขับออกมา ได้มีความเป็นตัวเป็นตนนะครับ ดูจับต้องได้มากขึ้น ซึ่งตัดสลับกับฉากหลังเนี่ยให้มันดูมีความลึกลงไปเนี่ยมันจะดูมี depth แบบนี้นะครับทำให้ภาพที่เราได้ออกมาเนี่ยมันมีความเป็น three dimension หรือว่า 3 มิตินะครับ มีกลิ่นอายตรงเนี้ยมามากยิ่งขึ้น ภาพเนี่ยดูลุ่มลึกมีมิติเลยครับ สวยมาก รวมถึงรายละเอียดยิบย่อยนะครับ อย่างขนของเจ้าแพดดิงตันเห็นไหมมันมีความคมชัดฟูฟ่องพริ้วไหวแบบนี้เลยนี่ผมให้กล้องซูมเข้าไปใกล้ ๆ ให้ดู รวมถึงเรื่องภาพเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าเราอยากจะเสพนะครับ Original Motion ไม่ได้เติมแต่งใด ๆ ภาพเคลื่อนไหวคล้ายๆกับฟิล์มนี่ก็ไม่ต้องเปิดเมนูแทรกเฟรมภาพ True Motion ใด ๆ เลย ตัวชิปประมวลผลจัดว่าเอาอยู่อยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าอยากจะเติมความ fluid นะครับ ความลื่นไหลเข้าไปอีกสักนิดนึงก็สามารถปรับระดับ True Motion เนี่ยให้เป็น Cinematic Movement นะครับ ตรงนี้ได้ ภาพมันจะลื่นขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ โดยที่ว่ามันยังคงความสมดุลไว้ได้ดีอยู่ ไม่ได้ลื่นเกินจริงนะครับ หรือว่าเป็นภาพหลอกตาครับ สเปคด้าน gaming เนี่ยจัดจ้านเช่นเคยนะครับ ขึ้นชื่อว่า C Series เนี่ยมีทุกอย่างให้ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นนะพอร์ต HDMI เวอร์ชัน2.1 เขาให้มา 4 ช่องเลย แล้วก็รองรับ 4K 144 Hz ทั้ง 4 ช่อง พวกมาตรฐาน VRR เนี่ยที่ป้องกันเฟรมภาพขาดนะครับ อย่าง AMD FreeSync แล้วก็ NVIDIA G-Sync เขาก็ได้รับการ Certify ด้วยครับ ใช้งานเคียงคู่กับพวกการ์ดจอเลยนะ แล้วก็รองรับ Dolby Vision Gaming ด้วยนะ ส่วนค่า Input Lag เนี่ย ตัวนี้ก็ทำได้ดีเลยนะ คืออย่างสัญญาณภาพแบบ 60 Hz เนี่ย จะอยู่ที่ 13 millisecond 120 Hz จะอยู่ที่ 4.8 millisecond และ 144 Hz นะครับ จะอยู่ที่ 3.8 millisecond เท่านั้นครับ อีกจุดหนึ่งนี่ผมกดปุ่มฟันเฟืองปุ๊บ มันเด้งขึ้นมาแบบนี้ หน้าจอตรงนี้เมนูตรงนี้เราเรียกว่า Game Optimizer ครับ มันจะเป็นตัวบ่งบอกสถานะต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเมนูให้เราปรับแต่งภาพเวลาเราเล่นเกมนี่แหละมาดูกันมีอะไรบ้างนี่ อย่าง FPS นะครับ Frame per second เห็นไหมมันบอกเฟรมภาพแบบเรียลไทม์เลยครับ อย่างผมเล่น Forza อยู่แบบเนี้ยเฟรมก็วิ่งประมาณ 118 119 นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ แล้วก็รวมถึงเนี่ย AMD FreeSync Premium ที่เป็นมาตรฐานป้องกันเฟรมภาพขาด VRR โลโก้ขึ้นมาเลยครับ โหมดภาพสำเร็จรูปก็ปรับได้นะ Standard FPS RPG แบบเนี้ยเลือก Match กับประเภทเกมที่เราเล่นอยู่ได้เลย แล้วก็รวมถึง Dark Room Mode นะครับ ในกรณีถ้าเราเล่นเกมในห้องมืด เราก็สามารถปรับลดระดับความสว่างของตัวหน้าจอทีละ step แบบนี้ได้ด้วย เห็นไหม แบบนี้เนี่ยมันก็ช่วยถนอมสายตาด้วยนะครับ ข้อได้เปรียบของ C5 เนี่ยนอกจากภาพที่มันยอดเยี่ยมมากๆเวลาเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ คือเรื่องของไซส์เขามีให้เราเลือกหลากหลายเลยเนี่ยอย่างพวก 42 นิ้ว 48 นิ้วเนี่ยประยุกต์ใช้เป็น gaming monitor ได้ด้วย แล้วก็รวมถึง 83 นิ้วตัวนี้ของผมเองนะ ผมเรียกว่า Gaming Theater นะครับ ใหญ่เต็มตาเลยครับ เล่นเกมสะใจมาก เรื่องเสียงนะครับตัว C5 เนี่ยให้ลำโพงเป็นระบบแบบ 2.2 Channel มากำลังขับรวมเนี่ยอยู่ที่ 40 วัตต์นะฮะแล้วก็รองรับระบบเสียงอย่าง Dolby Atmos ด้วย เรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยจัดว่าทำได้ดีนะครับ รักษามาตรฐานนะฮะ C Series ของตัวเองเอาไว้นะครับ มันมีความอิ่มแน่น ดูหนังได้ ฟังเพลงก็ยังดี ใช้ได้แบบไม่ขวยเขินเลยแบบนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยคือถ้าท่านไหนนะครับอยากจะต่อพวกลำโพง soundbar เพิ่มเติมเสริมเข้าไป ก็สามารถทำได้นะ เวลาพ่วงสายสัญญาณเนี่ยผมแนะนำเลยนี่พอร์ต HDMI ที่ด้านหลังช่องที่ 2 นะครับ จะสกรีนคำว่า eARC แล้วก็ ARC เอาไว้อยู่ พ่วงตรงนี้แหละครับ เสียงเนี่ยจากทีวีมันจะไหลลงสู่ soundbar เลย
ถอยหลัง น่าจะอันนี้ รีบใส่เสื้อชูชีพแล้ว โอ้เจอชูชีพแล้วครับสละเรือเลยดีไหม
มาดูอย่างสุดท้ายกันนะครับ ระบบ Smart TV ของ LG นี่ผมกดปุ่ม Home ปุ๊บ นี่คือหน้าตาของ Web OS นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน25 ละนะฮะตามเลขของปีเลยคือ Web OS เนี่ยหลักๆ มันใช้งานง่ายเรารู้อยู่แล้วนะครับ ใช้เคียงคู่กับ LG Magic Remote ตัวนี้ เคลื่อนไหวตัวลูกศรเนี่ย cursor ซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงได้อิสระ แล้วก็จะมีตัว scroll เนี่ยโอ้นี่เลื่อนลงไปข้างล่างครับหมุนๆลงไปได้ด้วย ถือว่าเป็นรีโมทที่ผมจัดว่าน่าจะใช้งานง่ายที่สุดในบรรดา Smart TV ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว แล้วเขาก็ยังรองรับการอัปเดตตัว OS เนี่ยไปยาวนานถึง 5 ปีเต็มด้วยกันนะครับ แล้วก็รวมถึงแอปพลิเคชันเพื่อความบันเทิงต่างๆเนี่ยเขาก็มีมาอย่างครบครันนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะครับ Prime Apple TV HBO Max แล้วก็รวมถึงแอปดูซีรีส์เนี่ย Viu iQIYI WeTV เห็นไหมซีรีส์โซนเอเชียนะครับ จีนเกาหลีมาครบ แอปไทยเนี่ยก็มี True Vision Now แล้วก็รวมถึงนะที่ขาดไม่ได้เลย Monomax เพราะว่า Monomax เนี่ยมันจะเป็นแอปที่เราสามารถใช้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าได้นะครับ แล้วก็รวมถึงนะมีแอปเกมด้วยอย่าง Cut the Rope ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยเคยเล่นเกมนี้บนโทรศัพท์มือถือ หรือพวกแท็บเล็ตนี่แหละ เราเล่นผ่านทีวีได้ด้วยนะ แล้วก็ใช้ Magic Remote ของเราเนี่ยเปลี่ยนมันให้เป็นมีดดาบ โอ้โห ไว้ใช้ตัดนะฮะ ตัดเชือกแบบนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่แบบกำลังปุ๊กปิ๊กน่ารักนะครับ เล่นฆ่าเวลาได้ดี แต่ความพิเศษในปีนี้นะครับ คือ LG เนี่ยเขามีระบบ AI เข้ามาครอบการใช้งานไว้อีกต่อหนึ่งด้วย ซึ่ง AI ในปีนี้มันดูเข้าใจเรามากขึ้นนะแล้วก็ตอบสนองการใช้งานของเราได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นด้วยครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า personalization อย่างแรกเลยเนี่ยคือเขามี AI Voice ID ครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะจดจำเสียงของเราเนี่ยแล้วก็ปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ของผู้ใช้งานแต่ละคนได้ แปลง่ายๆเนี่ยคือเราสามารถใช้เสียงเนี่ยล็อกอินเข้า Account ID เราได้ครับ ยกตัวอย่างนะสมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็จะมีวิธีการดูคอนเทนต์แล้วก็วิธีการปรับภาพต่างๆเนี่ยหลากหลาย แล้วก็ล็อกอินเป็นของใครของมันเลย แล้วก็ใช้เสียงนี่แหละครับในการสลับโปรไฟล์เอา ตอนนี้ Account อยู่ที่คุณเดียเซอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ Manchester United Highlight
Roman, search result.
นี่จับเป็นโรมันแล้วนะครับ แล้วก็โชว์ผลการค้นหามา
Blackpink
Dear sir, you must be fond of Blackpinks. I've found some works in which Blackpinks appears.
ถัดมานี่ตรงรูปหุ่นยนต์ตรงนี้เขามี AI Chatbot ครับ มันจะช่วยเราตอบทุกคำถามนะครับ หรือว่าช่วยแก้ปัญหาการใช้งานทีวีของเราได้ ยกตัวอย่างนะ อย่างถ้าทีวีมันดูหน้าจอมืดเกินไป อยากจะให้สว่างแก้อย่างไรนี่ก็เข้ามาค้นตรงนี้ได้ หรือจะถามแชทบอทด้วยเสียงของเรานะครับ ลงรีโมทคอนโทรลก็ได้ นี่พูดให้มันเพิ่มความสว่างครับ เพิ่มความสว่างหน้าจอ
ฉันปรับเพิ่มความสว่างของหน้าจอ
ถัดมานี่ AI Concierge นะครับ แค่เรากดปุ่ม AI ที่รีโมทคอนโทรลหนึ่งทีเขาจะแนะนำคอนเทนต์ที่น่าสนใจหรือว่าติดเทรนด์ณเวลานั้นๆเนี่ยขึ้นมาผ่าน keyword หรือว่าแฮชแท็กตรงนี้เลยครับ เป็น AI นี่แหละที่เขา suggest เรามาเลย และอย่างสุดท้ายแล้วคือมันมีระบบ AI Search นะครับ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์เนี่ยลึกขึ้นต่างจากการ search โดยทั่วไปนี่เราก็สามารถกดปุ่ม AI ตรงนี้ค้างเอาไว้นะฮะแล้วก็พูดลงไปได้เลยครับ สงครามส่งด่วน
นี่คือผลการค้นหาสำหรับสงครามส่งด่วน
นี่ดึงขึ้นมาแสดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวซีรีส์เองเนี่ยแน่นอนมันฉายแบบถูกลิขสิทธิ์ใน Netflix ถูกต้องไหมนี่โลโก้อยู่ตรงนี้นะครับเล็กๆ อย่างไรก็ตามเนี่ยผลลัพธ์จาก YouTube นะครับที่จะเป็นพวกหนังตัวอย่าง บทรีวิววิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ถูกเอามาแสดงขึ้นนะครับ เป็นแถบอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้โหเพียบเลยนะครับ เลือกดูได้นะครับทั้งตัวหนังจริงตัวซีรีส์จริง แล้วก็รวมถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังครับ แต่ว่าจุดที่แตกต่างเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ ในปีนี้ LG เขาก็ร่วมมือกับทาง Microsoft นะครับ ดึงเอาระบบ AI ของ Microsoft เนี่ยที่เรียกว่า Microsoft Copilot เนี่ยขึ้นมาใช้งานด้วยนะครับ เสริมการค้นหาให้มันลึกขึ้นอีก step หนึ่งอ่ะผมลองกดเข้าไปดู เห็นไหมตัว Copilot เนี่ยมันก็จะเล่าเรื่องย่อนะครับ พร้อมกับชื่อนักแสดงแบบเนี้ยขึ้นมาให้เราได้ดูกัน เห็นไหมโดยรวมแล้วเนี่ย AI เนี่ยมันช่วยให้ผลการค้นหาของเราเนี่ยผลลัพธ์ออกมาได้หลากมิติมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ข้อดีรุ่นนี้เนี่ยเพียบเลย ผมสาธยายให้เห็นภาพเนี่ยกันไปทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อจำกัดกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยยังไม่มีแอปอย่าง AIS Play นะครับ เราอาจจะใช้วิธีการโยนจากมือถือเนี่ยว่าจะเป็นการ Screen Mirror หรือว่า AirPlay เนี่ยขึ้นไปเล่นแทนได้นะครับ ถัดมาเนี่ยคือในหน้า home ของตัว webOS เนี่ยในบางทีก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแสดงให้เราเห็นบ้างนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ผมเห็น Patek Philippe โอ้โห นาฬิกาหรูหราเลยนาฬิกาที่เฮียคณินเนี่ยเขาใส่นี่แหละ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นมาตรฐานนะครับบรรทัดฐานของระบบ Smart TV ในหลาย ๆ ยี่ห้อแล้วนะครับ ฉะนั้นคือตราบใดมันไม่รบกวนการใช้งานเนี่ยก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ และสุดท้ายนะครับ ตัวเครื่องเป็น OLED ถูกต้องไหมแม้ว่ารุ่นใหม่ 2025 เนี่ยมันจะมีความทนทานต่อการ burn in ได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ก็อยากจะให้ play safe ไว้ก่อนนะครับ ในเมนู OLED Panel Care เนี่ยเราสามารถเข้าไปเปิดฟีเจอร์ที่เรียกว่า Screen Move เนี่ยให้เป็น on ตลอดเวลาไว้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะทำให้พิกเซลเนี่ยแอบขยับทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แบบตาเราแบบไม่สังเกตเห็นน่ะจะเป็นการป้องกันการ burn in ไปในตัว ทีนี้มาดูราคาเปิดตัวกันบ้างนะครับ ไซส์ 83 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 189,990 บาท ไซส์ 77 นิ้วจะอยู่ที่ 124,990 บาทครับ ไซส์ 65 เนี่ยอยู่ที่ 74,990 บาท 55 นิ้วจะอยู่ที่ 59,990 บาท ไซส์ 48 นิ้วจะอยู่ที่ 44,990 บาท และไซส์ 42 นิ้วจะอยู่ที่ 33,900 บาทครับ ส่วนการรับประกันเนี่ยอยู่ที่ 3 ปีเต็ม เห็นไหมของพรีเมียมเลย ประกันก็ต้องยาวนานแบบนี้ อุ่นใจกันไปนานๆครับ ถึงจะคุ้มค่ากับการลงทุน โดยสรุปนะครับ เอาแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะ คุณภาพดีเลิศ AI ฉลาดขึ้น แล้วก็ราคาอยู่ในเกณฑ์สมเหตุสมผลไม่โด่งจนเกินไปนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าท่านไหนเนี่ยที่ได้ครอบครอง LG OLED evo AI C5 แฮปปี้แน่นอนไม่ผิดหวังครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัว C5 เนี่ยมันจะเป็นขุนพลหลักเลยนะ ในการนำพาให้ LG OLED ครองบัลลังก์อันดับหนึ่งในตลาด OLED โลกเนี่ยเป็นปีที่ 13 ติดต่อกันด้วยโหฟันธงเบาๆให้เลย และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว LG OLED evo AI รุ่นใหม่ C5 พิมพ์นิยมนี่แหละครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของเราเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ